ครับผม
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะป่าคือเก่าเนาะครับ
จ้า
หัวหน้าวัดพาลุย
จ้า
ตาคองยายเป็ดเนาะครับ
จ้า
มาส่องสะงำของเฮาคือเก่าครับผม
จ้า
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้สิหมานเฮ็ดหยังเนาะครับเนาะเว้นมื้อมาครับ
จ้า จ้า
ไปลุ้นไปชม
จ้า
จ้า
ไปจ้า
ไปครับ นี่ครับทางไปเด้อครับผม ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม พ่อแม่พี่น้องครับผม
กอแดงเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ฝนตกอยู่เด้อจ้ะ โอ้ย ขา ฝนตกห่ำเด้อจ้ะ อยู่นี่ยังมีฝนอยู่เด้อจ้ะ
ครับ ส่องสะงำเนาะ จ้ะ ป๊าด ดอกนี่เนาะ
ดอกนี่เนาะ
สามจาน โอ้ย สองตัวนั้น โอ้ย สามจานเลยได้นั่น
พอปนด้วยสองดอกเลย
สำหนาคน ฝนตกห่ำเนาะ สำหนาคนเก็บเลยเนาะ
จ้ะ
กอแดงอยู่เนาะ
เปียกฝนเนาะ
เปียกฝน
ฝนตกห่ำจ้ะ
โอ้ย ป๊าด พี่น้อง
คักจ้ะ
อู้ คักคักคัก
เออเนาะ
เฮ้ย สามดอก
จักดอก
สี่ครับ สี่
สี่พี่บ่
อยู่นี่ละ สี่ ห้ากับพุ่นหวะ
หลาย
เอ้ย
เหลือหมู่แรกแหกหมานเลยเนาะ อุ้ย กำลังงามๆเลยจ้ะ
พุ่น
โอ้ มีหอดลูกของพ่อของแม่
พุ่น เห็นบ่ สี่
เบิดมาเป็นครอบครัวเลย
พี่น้อง ดอกแรกของแขกหมานของมื้อนี้ครับผม
มาเป็นครอบครัวเลย
เอ้ย พุ่นอีกเด้อดอกหนึ่งครับพุ่น กอแดงหลวงครับ นี่จุ่มหนึ่งอีกครับผม
เดี๋ยวมามื้อนึงเนาะ
ฝนก็ตกได้มื้อนี้
ฝนตกซุมื้อเลยจ้ะ ส่องสะงำ บ่แรงปานใด แต่
มาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิหมานเฮ็ดหยังแน่ครับผม
ได้บ่เนาะ
เอ้ย
กอแดงดอกนี้เด้อจ้ะ
คักหลาย
ดอกมีเนาะ
เอ้ย
บานเปิงเคิงแดงใจวายเลย
งาม งามอีหลีพี่น้อง
งามแฮงจ้ะ กอแดงเด้อจ้ะ
กอแดงอีกแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้หมานกอแดงเลย
จ้ะ งามๆเด้อ โอ้ย
เนาะ
จุ่มหนึ่งจ้ะ มีคนมานะ
โอ้ย กอแดงอีกแล้วเด้อ จ้ะ กอแดงเด้อ หมานกอแดงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ยังกีฬากับหมานนั่นล่ะ กอแดงครับ ไปลุ้นไปชมนำกันเด้อครับ
จ้ะ นี่
อุ้ย เผิ่งไข่เด้อ เผิ่งไข่หรือเผิ่งปูนนั่นแหละครับผม พุ่น หลายดอกเลย
ดอกน้อยก็มีนี่โอ้ย
แม่น พุ่นน่ะ
กำลังออก แต่ฝนตกเนาะ
โอ้ย หมานอีกแล้วเด้อ เสียนิดนึงอีกครับผม เห็ดเผิ่ง
แต่ฝนตก มื้อนี้ ก็จะออกอยู่เห็ด แต่ฝนตกห้ำเนาะ
หมานเห็ดเผิ่งอีกแล้ว แดงข้ามอีกแล้วเด้อครับ
จ้า โอ้ งามเนาะ
บ่ทันใหญ่เนาะ โอ้ย
แดงข้ามเนาะ นะ
อุ้ย
ดอกนึง
บ่ใหญ่เนาะ
ขาเพิ่นก็ ดอกนึงจ้ะ เป็นตุ๊กตา
พุ่น พุ่น นั่น นั่น นั่น
เออ โอ้ย ยังตอเนาะ ตอเนาะ แต่แน่เต็มนี่
บ่ใหญ่ครับเนาะ บ่ทันใหญ่ปานใด แต่ว่าเห็นแล้วเอาแน่
เห็นเอาติ โอ้ย
บ่เอาก็เขาก็เอาไปเนาะครับ
โกน
ปกไว้ก็บ่ใหญ่เด้ครับเพิ่น คันซูนแล้วบ่ใหญ่เลยครับ โอ้ย ยังบ่ทันใหญ่เนาะ
ออกในทางเด้อจ้ะ
ปลุกลุกเลยเนาะ
ปลุกเลย แหม อันนี้นั่ง
ขาเน่า
อุ้ย
โอ้
เผิ้งข้าม
เผิ้งข้าม แดงข้ามเด้อครับ
จ้ะ
กำลังน้อยๆ อยู่ครับผม
น้อยๆ เนาะ
บ่ใหญ่
โกน เอกลักษณ์
โอ้
มันบ่โกนเนาะ
โอ้ งามๆ เลยครับ จ้ะ อ้าวครับ มาอีกเด้อครับ
เออ ดอกใหญ่เด้อเด็ก
ชนิดอื่นอีกเด้อครับนี่ ก็ไอ้อิหยังก็
ดอกแดงข้าม
แดงข้ามใหญ่เนาะ
จ้ะ
เนี่ย สามชนิดแล้วครับมื้อนี้ มาแล้ว
มาแล้วเด้อ ออกเนาะ
กำลังออก
มาโถต้นอนุบาล
น้อยๆ แฮงพุ่น
อนุบาลโพด อยากเต็มตาเด้อ โอ้ย นี่อันนี้จี้นี่
ตุ๊กตาลุ่มลุกครับผม พุ่น สามดอก
ตุ๊กตาเนาะ
พุ่น
โอ้ย นี่ขาดี
โอ้ย งามขนาด ขาดี บอกก้นเลย ขาดี ขาดีแฮง
โอ้ย งามคักเลยจ้ะ
โอ้ ฝนก็มาอีกแล้ว
อุ้ย งามขนาด
โอ้ย
กำลังน้อยๆ เนาะ กำลังออก โอ้ ได้แต่ดอกนะ
เอ้ย
ดูไว้
ขาคนล่ะ โอ้ย เนาะ คนนี้
แต่เสียดายเนาะ
โอ้ย
น้อยจุ่มหนึ่งจ้ะ
โอ้ เนาะ เอา พกไว้ซะ เดี๋ยวพี่ โอ้ย ดอกงามๆ นะครับ
ดอกงามเด้อจ้ะ จังสีเขาพ่อ
โอ้ คันจังสีมันเต็มตาแค่นี้เนาะ อันนั้นน้อยโพด
โอ้ เห็นแล้วเนาะ ซูมไป
เอา โอ้ย บ่เนี่ย
เอาเห็ดหลุมบ่
ไก่บ่เขี่ย
เห็ดหลุม
เนาะ มันยาก ดอกน้อยๆ นี่ นี่
ไก่เขี่ยบ่ มันเปิดอยู่จังซี่เลยบ่
เปิดอยู่จังซี่แล้วติ
โอ้ย ไก่ล่ะค่ะ
นี่แม่นไก่เขี่ยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย น้อยๆ สิเอาได้จังได๋
เอาบ่ได้ดอก
มันสิกินพอกินบ่นั่น เอา ไปเอาพี่มา
ไก่เขี่ยเบิดนี่ หัวแตกเบิด หัวหลุด
นี่ จ้า มาพี่ พุ้น โอ้ย เห็ดกำลังเป็นหัวแดงๆ เนาะ โอ้โห ครับผม เต็มไปเบิด
โอ้ย โอ้ย
อื้อหือ มื้ออื่นมากอะเขาเก็บเบิดอะครับเพราะมันติดบ้านเขาครับ
ไผเขี่ยบ่
ฝั่งทางกัมพูชาเนาะครับเนาะนี่พี่ครับมาอีก สองดอกครับโอ้ยจุ่มๆเลยโอ้ยบนไหนเปิดไปบนไหนก็พอเนาะ
คักซ้ำนี่ก็ยังว่าไคแน่เนาะ น้อยแฮงโพดเอาบ่ได้จ้ะ
โอ้ยดอก
โอ้ดอกนี่เนาะ
โอ้ยกันซ้ำนี่พอกินเลย
ปุกเลยจ้ะ
แบบนี้พองามแฮงครับผม
โอ้ย งามคักเลยจ้ะ
เอาจุ่มหนึ่งอีกเนาะ
จุ่มหนึ่งจ้ะน้อยเนาะ
อุ้ย ได้แล้วพอเด้อครับผม
เฮ็ดโพดเฮ็ดโพด
พูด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 เต็มโพดไปหมดเลยครับเป็นแดงๆเลยครับ
โอ้ยยี่ได้เนาะ
โอ้ยยังน้อยๆครับผม
เอาได้เนาะ
พูด
ขากระโกนโกน โอ้ย
โอ้ย
หน้าติด
เจ้าว่า เจ้าของที่เพิ่นหูก่อนเหรอครับมาพอเลยคนกัมพูชานะครับเนาะ นี่มาพออยู่ในโพนหนึ่งครับคุณเป็นอุ้ยว่ามันสิ50ดอกผมว่านี่
มันใหญ่เนาะ
โอ้ยมันใหญ่เต็มตาเลยครับ
ตาเลยละนี่
นี่ครับ
เบิ่งติล่ะโอ้ย เบิ่งเป็นงามๆเลยจ้ะ
ผมเลยครับผมเป็นก้ออยู่
เบิ่งเป็นแดงๆเลย ใหญ่บ่เนาะเห็นเบิดแล้ว
บ่ใหญ่ดอก นี่ครับน้อยๆก็มีเลยครับบางทีนี่ บางทีครับ
ขาโกนๆเนาะ
เดี๋ยวบ่ใหญ่ดอกครับคันเห็นแล้วเพิ่น เอ้า เบ้ยพุดะ
นี่เนาะ
เป็นเหงาเป็นเหงาเลย
ซ้ำๆนี่เนาะ
แม่น
พอดีเนาะ
อันรุ่นนั้นเขาพอแกล้งเลยที
บ่ได้เสียดายปานใดเนาะ
บ่เนาะ นั่นน่ะทางใต้ก็มีเด้ ปุ่นเห็นบ่
เอ้ย พุ่นเป็นเหงาเลย
เป็นเหงาเลยพุดะ อันนั้นเปิดใบนั้นเบิ่งเปิดใบนั้นเบิ่งน่ะเขียวๆนั่น นั่นเอ้ยเป็นสั่นอยู่ครับผม นี่นี่นี่ปกไว้
เป็นเหงาเป็นก้อเลยเนาะแต่ว่าโอ้เสียดาย
เบิ่งเนี่ยครับบักหลายดอกแต่ว่าได้กรอบเดียวนะครับนั่นนั่นขนาดเลยโอ้ยเป็นแถวอีกแล้วครับเอ้ย แต่บ่ใหญ่เนาะครับคุณนี่เก็บไปเลย คุณเป็นแถวเลยครับคุณ โอ้ย เอา
ลุกเลย
เก็บ แดงข้ามเด้อครับยังน้อยอยู่ดู
โอ้ย
จะได้สิเอาได้
ขากระเน่ากระโกน
น้อยแห้ง
มึง
น้อยแห้งก็อย่าเอาเด้อยายเอ้ย
บ่ดอก
เอาไว้มือใหม่ซะ เขามาพ้อก็ให้เขาไปตัว มันจะได้
เห็ดเขาเนาะ
ยังเป็นแมงวันอยู่เนาะ เต็มไปหมดเลยครับผม อีกสองสามมื้อนี่ก็แม่นว่าฝนบ่มาขาเนาะครับเนาะ บ่เน่านี่
ฝนตกซุมื้อเด้อจ้ะ
เบิ่งเตี้ยพุ่นครับ น้อยๆ แดงๆ แม่นหมดเด้อครับพุ่น
เนาะ มาพ้อเร็วโพดบ่
หรือจั่งใด มาพ้อเร็วโพด บ่พ้อเร็วจะได้ คนกัมพูชาเขาได้หลายแฮง
เพิ่นได้หลายแล้วเด้อ
เขาเลาะซุมื้อเนาะ เขาอยู่ติดเนาะครับเนาะ โอ้ย เอา โอ้ย เนาะ มันเฮ็ดจั่งใดจั่งน้อยแท้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ แต่ว่ามาทันเพิ่นบ่เนาะ มาทันเจ้าของบ้านเพิ่นบ่เนาะ บ้านกัมพูชาเนาะครับ เต็มป่าไปเบิดครับผม นี่มันแต่น้อยๆ เข้าไป
ตุ๊กตา ดอกลูก โอ้ เนาะ จะได้สิมาทันเพิ่นเด้อ
มาบ่ทันดอก มันอยู่ติดบ้านเพิ่นเนาะ
เพิ่นมาตั้งแต่บ่ทันแจ้งเด้ แม่น ไต่ไฟเอาก็ได้ กำลังออกเต็มเลยจ้ะ
เต็มเลย แต่ว่าหากบ่ทันเพิ่นแท้ๆ ล่ะ
ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย งามๆ เนาะ
โอ้ งามเนาะดอกนี้
ขาบ่
โอ้ ดีดอกนึง
ดอกนึงจ้ะ
โอ้ย ถืกแดด
ตุ๊กตาเนาะ ถืกแดดส่องยาก งามเด้อจ้ะ
งาม งาม
จี้เพิ่น
โอ้ จี้น้อยๆ ก็มีครับผม
เนาะ โอ้ย ซำนี้ของ
งามๆ เลย
สิได้ยำแซ่บๆ เนาะ
แม่น โอ้ย ดอกเงาะจี้เพิ่นก็มีเด้อครับนั่น น่ะ จี้น้อยๆ แนมเห็นอยู่นะครับ
แม่นอยู่
นั่น
โอ้ อย่าไปใกล้
แต่ว่าอย่าซูนเพิ่น ซูนบ่ใหญ่เลยครับ
โอ้ กำลังแตกออกจากขี้ดินเนาะ
โอ้ย ปล่อยแล้วเด้อครับนี่ แดงคามใหญ่เด้อครับ
แดงคามใหญ่เด้อจ้า
พูน
อุ้ย แต่ขาเพิ่นก็บ่งามปานใดเด้อจ้ะ พอได้เก็บเนาะ
เอกลักษณ์เนาะ โอ้ย ขาเพิ่นอยากสีโกนๆ แหน่เด้
งามเด้อจ้ะ หมู่หนึ่งเลยจ้ะ
อุ้ย หลายดอกเลยครับ
คนมาเนาะ แกงแซ่บแกงหวานคือกันเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้เนาะ แซ่บอยู่เด้อจ้ะ
ขาเพิ่นจะโกนๆ แหน่ เอกลักษณ์ของเพิ่นครับผม
แซ่บคือเก่าเนาะ
แม่น พูน พี่พูน
พี่ สองดอก
พี่ พี่ พูน เอาพูนก่อน อ่ะ พูน โอ้ สองดอกครับ งามๆ เลยพูน
สองดอกงามๆ เด้อ
มันส่ำนี้พอเก็บอยู่ครับ กำลังแกงเลยครับผม
บ่โกนเด้อ อันนี้ โกน ดอกมันโกน กำลังเป็นตุ๊กตาเนาะ
แม่น สองสามดอก เมื่อกี้เพิ่นก็มีเด้อครับผม
จี้ก็มี หมานเด้อ เว้นมื้อมาเนาะ
เว้นมื้อมา มื้อ
จังได๋
เว้นมื้อหนึ่งมามื้อหนึ่งจังซี่นะครับ บ่มาซุมื้อ มาซุมื้อบ่พ้อหยังเลย
มาอันนี้โกนบ่ได้ดอก
ตองบ่
ตองเนาะ
ตองเด้อ
โอ้ย งามเด้อจ้ะ
บ่นั่นได้เพิ่งดังแหบ่หน่อยๆ นะ แม่นบ่ แม่นติ
แม่น หรือว่าเพิ่งตก เพิ่งคือกัน
เพิ่งตองเหรอเนาะ
แม่น
โอ้ย ดอกนี่เนาะ
ดอกนี่เด้อจ้ะ
คืองามแท้
เป็นพ่อปูเนาะ
โอ้ย ใหญ่ๆๆ
โอ้ย งามเด้อจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ
น้อยๆ เนาะ
จ้ะ กำลังออกเด้อจ้ะ
กำลังออกเลย นี่
มาแล้ว มาแล้ว ดอกหนึ่งจ้ะ
นี่ ทางพี้เด้อ นี่จี้เพิ่น
นี่ก็มี
ดอกหนึ่งเพิ่น
โอ้ย โอ้ย ดอกงามเด้อจ้ะ
จะแซ่บ
จ้ะ
โอ้ย นี่เด้ดอกเห็ด โอ้ย
พ้ออีกแล้วเด้อจ้ะ หมู่หนึ่งจ้ะ
หลายดอกเลยพุ่น
ขาพุ่นเนาะ สองดอกจ้ะ
งาม โอ้ ขาโกนเนาะ
ได้ขา บ่ได้กินขาเนาะ
โอ้ อยู่พุ่นครับพุ่น ไป นั่นดิ มันจี้พุ่น โอ้ ซูนจี้อีก
จี้ จี้
มุนแล้วครับ
จี้มุน นี่ดอกนึง ใต้หิน
โอ้
ดอกนึงจ้ะ
ไป
ต้นนี้ก้นนี้เนาะ
โอ้ สองดอกตัวน่ะ
จ้ะ
ดอกหนึ่งครับ
เห็ดมาออกงามนี่เนาะ เห็ดน้ำหมอกน้ำฝนเนาะ
สองดอกตัวน่ะยาย
สอง
โอ้ เนาะ โอ้ ดอกหนึ่ง
ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ได้ โอ้ โอ้ บ่ได้ซะ
บ่ได้สัก ขาเพิ่นโกนหมดเนาะ
อีกดอกหนึ่งจ้ะ
ดอกหนึ่ง
จ้ะ
เออ งาม
งามอยู่ อีกแล้วเด้อจ้ะโอ้
เนาะ
เนาะ โอ้ นั่น
พุ่นเด้อครับ
เอาสับเนาะ เนาะ
นี่ไงคุณ
แต่เสียดายเนาะ
มีแต่ชนิดเดียวเลยครับ อยู่แถวนี้
ดอกหนึ่งจ้ะ
โอ้ ดอกหนึ่งเนาะ
โอ้ เนาะ
เนี่ย ทางใต้มือน่ะแม่น ดอกหนึ่งเห็นบ่น่ะ น้อยๆ ได้มาอีก
โอ้ย โกนเบิดพอดี โอ้
ครับ โอ้ย พูดเด้ สี่ดอกห้าดอกครับ
โกน เอาหมด โอ้ย
เป็นหยังคือเป็นแนวนี้เนาะ ขนาดบ่ทันใหญ่เด้ ก็แสดงว่าเพิ่นนี่บ่ใหญ่เด้เนาะ คันแม่นว่า
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่บ่
ใหญ่ทั้งก้นๆ นี่แหละ
โอ้ เบิ่งสิครับผมครับ
นี่น่ะก็ยังใหญ่
น่ะ นั่นโกนไปหมด
เบิ่ง โอ้ ใกล้ๆในทางเนาะ
แม่น
โอ้ย ในทางก็ออกคือกันเด้อจ้ะ เน่าเนาะ
ขาเน่า แดงข้ามเด้อ
ดอกนึงจ้ะ ยังหักใหม่เนาะ ขางามอยู่เด้อ งาม
ครับผม มื้อนี้ก็ออกจากป่ามาแล้วเด้อครับ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานของเฮาครับผมมื้อนี้ หมานอยู่เด้อครับมื้อนี้ ครับ
เผิ้งกำลังออกเนาะ
โอ้ เผิ้งน้อย เผิ้งแดง
แดงข้าม
ข้ามเนาะครับเนาะ
ก็น้อย
กอแดงไง
กอแดงไง
เห็ดขาว หน้าขาว เห็ดรวมเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แต่ก็มีเห็ดเผิ้งให้เก็บเด้อครับมื้อนี้
จ้ะ จ้ะ ฝากติดตามไปเด้อจ้ะ โคนาวัดพะลุยจ้า ฝากขอบคุณหลายๆ ทุก
พ่อแม่พี่น้อง
คอมเมนต์ ทุกกดไลค์กดแชร์จ้า เอฟซีทุกๆท่านเด้อจ้า
ทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะ
ทั้งเก่าทั้งใหม่ ทั้งบ่ทันได้รับชม ทั้งบ่ทันได้ติดตามเนาะ ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้า กะคลิปนี้กะขอลาไปก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ